ตอนนี Th kind of mm ้เรามาถึงมาสมบูรเป็นสิ ancies, no ่งกันแล้วเห็นไหมเห็นไหมเท้าเนี่ยแตะน้ําเลยซ้ายเนี่ยสุดเอเชียเลยแต่ดูขวาเลยเห็นเมกาป่ะเห็นเมกาป่ะลิบลิบเลยลิบลิบเลยเพลงป่ะฮัลโหลฮเมกาอยู่นู่นฮะเมกาอยู่นู่นอเมริกาจริงเมกาอยู่นู่นจริงนู่นอจริง เราจะไปเมืองไหนกันต่อมาเจอหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวบอกมองหน่อยเดี๋ยวไปดารัดต่อดารัสดารัสหอบอกมองเย็นๆหนาวมากปะหนาวดิน้ำทะเลรายชัวชัวแกฮึตอนที่ฉันนั่งรถไปกับพี่ส้มฉุนอะ เขาดูเป็นห่วงแกมากอะอีกทีดิฉันบอกว่าพี่เขาดูเป็นห่วงแกมากเขาอาจจะชอบแกอยู่ก็ได้แกปิงกันก็ดีแล้วฉันไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่ใช่ที่แกเคยบอกฉันว่าแกคิดว่าแกชอบเขาแต่ว่าเขาชอบฉันก็เลยไม่ได้ชอบแกเพราะาเขาชอบฉันฉันว่าไม่ได้ใช่อยู่อ่ะฉันว่า แกเข้าใจผิดอ่ะอีกทีได้ปะอีกทีฟังนะตอนนี้ฉันไม่มีแว่นฉันน่ะคิดว่าเขาชอบฉันแต่ว่าตอนนี้ฉันว่าเขาน่าจะชอบแกนะอือรู้แล้วเข้าใจแล้วออรักกันก็ดีแล้วไม่ใช่ ตอนที่ฉันไม่มีแว่นฉันคิดว่าเขาชอบฉันแต่ว่าตอนนี้ฉันมีแว่นแล้วเห็นฉันแล้วจะคิดว่าเขาชอบแกแกอกคักจะย้ำทำไมอะ่ะเอา้าก็แกเป็นคนบอกเองว่าอยาแสดงอาการนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันถอดแว่นไปก็ไม่มีใครเห็นฉันละแกยังดีฉันน่ะออกตัวแรงมากด้วยโคตรอายเลยตอนนี้ใช่จะเต้นด้วยจริง ฉันว่าเผลอๆพวกเราคิดกันไปเองเปล่าว่าเขาอะไรกับพวกเราทั้งคู่ก็ฉันบอกแล้วบอกตอนไหนเอ,อ,อเรากลับกันก่อนไหมพ่ฟังดูดีนะฟังดูดีย้ายรถทำไมเหรอแม่พี่มีหน้ามาถามอี่พี่ก็รู้อะ เออจริงๆดิมันหมดแล้วพี่ใจอะ่ะกระเป๋าที่มันรอดก็ได้นะไม่เป็นไรพี่ต่อโอเครถรใครจะไปกับพี่อะ่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากค่ะไม่สบายอ่ะสบายอะไรจีเคลไหมจีเคลย,ยังไงอะ่ะ มไม่เคลือ่อนเรื่องเครื่องบินอ่ะเฮ้ย hey. เรื่องเครื่องบนินมาอย่างไรวะโอเคโอเคโอเคไม่เค oh, okay, okay, okay. ลียร์เราแตะพี่ถั่วคะซ้อมฉุนเขาไปทําอะไรน้องคนนั้นหรอคะเขาถึงต้องย้ายรถน่ะมันเป็นเรื่องคนสองคนนะ่ะพี่ถั่วคะผิงถามดีๆนะคะทาไมต้องว่าผิงด้วยไม่ใช่ครับ ผิงรู้นะคะว่ามันเป็นเรื่องของรถคันอื่นน่ะแต่ว่าผิงสงสารน้องคอนนี่คะถ้าเป็นพี่ถั่วพี่ถั่วจะทํายังไงน้องไหนอ่ะก็น้องคนนี้นะค่ะไม่ใช่คนนี้เหรอแล้วน้องคนนี้เขาทําไมเหรอคะเห็นไหมน้องคนนี้คนนั้นบอกแล้วมันต้องสองคนสามคนยุ่งอ๋อเดี๋ยวก็สองคนเดี๋ยวก็สามคนผิงว่ามันเป็นปัญหาของวัยรุ่นแล้วนะคะเนี่ย สูตรอะไรกันนะครับอย่าลืมนะครับชิดขวานะครับ แจ้งทราบเรากำลังเดินทางออกจากมยเน่ไปสู่ดารักันนะครับแจ้งทราบนะครับแจ้งทราบฝากบอกสุนทรีในรถตู้ปลาด้วยว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากมุยเน่ไปสู่ดารลัตคุณโชนทำเสียงให้ข้อกูทำไมวะมีอะไรในใจกับใครในตู้ปลาหรือเปล่าพี่ทัวอย่ามั่วดิซีเรียดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เมื่อกี้แกได้ยินสี่งวิทยุพี่ส้มฉุนปะวิทยุมันมีปากที่ไหนเล่าจะอ่านได้ยังไงออแล้วแล้วเขาพูดว่าอะไรอ่ะอเขาบอกทางบอกทำไมวะไม่ใช่คนขับรถไม่รู้อ่ะอุ้ยหรือเขาจีบแกเฮ้ยเขาจะมาจีบฉันได้ยังไงจีบผ่านวิทยุเนี่ยนะฉันไม่ได้ยินอเขา,าจีบแก บ้าไม่ได้พูดชื่อฉันสักหน่อยถ้าเขาสีบฉันจริงๆนะผู้ชายนี่โลเลมากๆเลยใครคือโลเลซึ่งไหมโลเลเข้าใจไหมซึ่งละโลเลคือใครวะโอ้ยก็โลเลอย่างโดนอีกรอบได้ไงขวด มึงรู้เรื่องพี่สม้มบ้างอ๋อ,อไม่รู้หรอกตอนนั้นกูไม่ได้อยู่ด้วยสามคนมันก็เยอะแล้วนวย้ยสี่คนมันจะโป๊ไปไหมไปยุ่งอะไระเขามันไม่เกี่ยวกับสามหรือสี่คนมันเป็นเรื่องของผมที่คิดพี่เพงรู้เรื่องพี่ส้มหรือเปล่าอ่ะยังไงกันอ่ะออ,อมันเป็นเรื่องของคนอื่นที่คิดว่าคนอื่นอ่ะจะคิดยังไงกับตัวเองนะคะคือมันเป็นอย่างนี้พี่ส้มอ่ะเป็เรื่องน้องแว่น น้องตึงก็เลยอกหกัก็เลยย้ายรถน้องแว่นเนี่ยก,กลัวเสียเพื่อนเลยย้ายตามไปโหแต่พี่ซ้อมชุนทำอย่างนี้ไม่ค่อยถูกอ่ะหูตึงเป็นปัญหาไหมจริงๆแล้วเป็นพี่น่าจะมีนะน้องไม่ผิดอะไรจะหน่อยก็ถูกอือพาไปหาแม่แล้แม่จะว่างเลยถ้าเป็นประกคนหังโอ้ยเรื่องอย่างเงี้ยชอบมากเลยต้องเจอเบรกสักสองกระป๋องสุดยอยมาก จริงๆเหรอฉันไม่เคยมาต่างประเทศเลยนะเว้ยเอ้าเราไม่อายแล้วหรอฮะอีกทีเราไม่อายแล้วหรออุ้ยอายดิแต่มันสวยมากเลยนะเว้ยสวยหรือหล่อเฮ้ยฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้นชั่วโมงนี้คิดแต่ตัวเองนั่นแหละ คนอกหักอะ่ะมันก็ต้องคิดถึงแต่ตัวเองถูกต้องแล้วอืมถูก แจ้งทราบแจ้งทราบมีคนอยากกลับบ้านก่อนจุดหมายต่อไปสนามบินดารัสสนทรีกับเต๋อจะกลับแล้วนะรับทราบะสนามบินดารัสแจ้งทราบแจ้งทราบครับพี่ส้มฉุนนะครับขอข้อความอีกครั้งแจ้งอีกครั้งนะครับมีคนอยากกลับบ้านก่อนจุดหมายต่อไปสนามบินดารัตนะครับสนทรีกับเต๋อจะไปแล้วจริงๆ จากติวจากติวจะกลับแล้วหรอหูไม่ใจเลยอ่ะจะทิ้งกันจริงจริงอ่ะอ๋ออ่ะฮะฮึทำไมล่ะคือว่าพี่ส้มเขาอืมอันนั่นแหละแล้วยังไงเนี่ยพี่ถั่วเอาอะไรไหมบักเก็ตไหมคืออะไรอ่ะกาแฟมั้ง ดามนะร้อนหรือเย็นน่ะเย็นเ <ivan. S 2> ย็นไงวะพี่ไม่เข้าใจหรอกช่างมันมเถอะมไม่เข้าใจอยู่แล้วมันเดินมาแล้วบอกว่าเอาเถอะอะไรไม่ผมอ่ะรู้นะว่าน้องเขารู้ว่าผมคิดอะไรอยากระบายเชิญไม่มันคือเป็นแบบนี้ ถ้าน้องเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิด้วเราเดินทางไปด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะอ,อึดอัดเดี๋ยวใครคิดอะไรยังไงใครอ,ดอัดตอนเนี้ยกูอยากอึดอัดเอา,อางี้กันเดี๋ยวผมทิ้งรถแล้วกลับไปกับเขาสองคนได้ป่ะพี่เขาขายบ้าผู้หญิงนะมึงเนี่ยถึงขั้นทิ้งรถเลยเหรอไม่ใช่เดี๋ยวให้คนอื่นขับกลับก็ได้ใช่ป่ะคือเรามาเป็นขลราวานว้ยวยงนั้นต้องถามคนอื่นก่อนเว้ยกูไม่แน่ใจแต่กูว่านะ งน่คิดเองได้นว้ยบอกแล้วนะพี่ไม่เข้าใจหรอกเออว่ะไม่เข้าใจมึงว่ะแจง้งทราบแจง้งทราบอีกสามสิบกิโลเมคร อะมีอะไรในใจรีบเคลียร์ก็รีบเคลียร์ซะอ่ให้มันค้างคาแจ้งทราบแจ้งทราบครับจากส้มฉุนนะครับมีเรื่องจะปรึกษาครับคือเรื่องน้องสุนทรีครับเขาอาจจะเข้าใจผิดไม่ใช่คือน้องเขาอาจจะเข้าใจถูกผมอาจจะเข้าใจผิดคือผมชอบน้องเขานะแต่ไม่รู้น้องเขา่ชอบผมเหมือนกันหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าที่จะจีบเขาเถ้าจีบไปแล้วแล้วไม่ติดเราต้องมานั่งรถคันเดียวกันผมกลัวน้องเขาอึดอัดไหนๆน้องเขาจะกลับแล้วถ้าเขาชอบผมอย่างที่ผมคิดแล้วผมไม่ไปจีบเขาเนี่ยผมก็ผิดแต่ถ้าน้องเขาไม่ได้ชอบผมแล้วผมไปจีบเขาผมก็ผิดมีใครมีประสบการณ์ทางด้านนี้ช่วยชี้เป้าให้ผมทีได้ไหมครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเฮ้ยพี่ผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องพูดแล้วมั้ง ผมว่ามันช้าไปอ่ะพี่เอ๊ะผู้ชายทำไมมันง่อจังนะเพิ่งมาคิดได้ตอนนี้หรอพิงว่าช่างมันเถอะคะ่ะมันก็แค่ความรู้สึกของผู้หญิงคนนึงก็เท่านั้นเองน่ะไม่เป็นไรหรอกมัง้งส่วนผู้ชายเนี่ยคิดจะบอกความรู้สึกตัวเองตอนไหนก็บอกอันเนี้ยมันคงไม่ได้มั้งคะอันนี้ไม่ตรงประเด็นนะครับปัญหาคือน,น้องเขาอ่ะ ได้ยินพี่ชผู้ชายอะ่ะต้องแสดงออกแล้วต้องแสดงออกอยังไงล่ะคะกระโดดตบมั้งครับอ๋อไม่น่าล่ะตบมือข้างเดียวมันถึงไม่ดังใช่เลยเฮ้ยเฮ้ยแกฮะได้ยินใช่ปะไม่ต้องยำ้ำหูฉันตึงโอเคเมื่อกี้พี่เขาวอลบอกว่าเขาชอบแกเขาบอกว่าเขาชอบแกนุย้ย ดีใจด้วยนะฉันดีใจทำไมอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงหนูเว้ยแต่ฉันกับคนเดียวได้แค่จะขับทำไมเขาชอบแกไม่ใช่ฉันจริงเหรอจริง